อ้าวกรี๊ดมา ขอบคุณครับ เมื่อกี้นี้ผมแอบเห็นสาวๆแถวนี้นะครับ คือร้องเต็มที่เลยครับไม่ต้องอายวันนี้เราครอบครัวเดียวกันอย่าไปคิดมาก นะครับผมร้องได้ร้องช่วยกันไปเลยนะครับผมเพราะว่าวันนี้เรามาสนุกร่วมกันนะครับ เพลงเมื่อกี้นี้เป็นเพลงจินตนาการครับ
เดี๋ยว
แล้วก็ ต้องบอกว่าวันนี้ผมเตรียมเพลงมาหนึ่งเพลงนะฮะมอบให้กับคนที่เขาเคยรักกันครับ คนที่เขาเคยรักกันแล้วก็สัญญากันไว้อย่างดีนะครับ แต่ว่า <laughs> เคยไหมครับเคยรู้สึกรักใครสักคนหนึ่งหรือว่าเราเคยรักกันอยู่ดีๆนะฮะ แต่วันหนึ่ง ไม่รู้ว่าปีศาจตนไหนหรืออะไรดลใจทำให้เขาต้อง ห่างไปหายไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ จนแบบว่าเราเกิดความรู้สึกว่า ทรมานจังเลยกับการที่เราโดนคนที่รักเนี่ยจากไป นะครับ เราจึงอยากจะบอกกับเขาว่า อย่าไปไหนอีกนะ